ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลื่นหลอนสเตชั่น รายการเล่าเรื่องผีที่จะพาคุณขนลุกก่อนนอน สวัสดีครับ คุณเคยนั่งรถไฟตอนดึกคนเดียวไหมครับ รู้ไหมว่า มีตู้บางตู้ที่เจ้าหน้าที่รถไฟไม่เคยปล่อยให้คนนั่ง เรื่องที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ คือประสบการณ์ของกวิน พนักงานรถไฟ ที่เจอเข้ากับผู้โดยสารคนหนึ่ง ที่ไม่มีชื่อในระบบ และไม่ควรจะอยู่ในรถไฟขบวนนั้น กวินเริ่มงานกะดึกในรถด่วนขบวน 41 กรุงเทพเชียงใหม่ คืนวันนั้น คนไม่เยอะ ตู้โดยสารโล่งหลายคัน เขาถูกมอบหมายให้ตรวจตู้โดยสารท้ายสุด ซึ่งปกติแล้วไม่มีใครขึ้น เจ้าหน้าที่เก่าบอกไว้ว่า ถ้าไม่มีใครจองที่นั่งตู้สุดท้าย ก็ปิดไฟล็อกไปเลย แต่คืนนั้น กวินเห็นไฟในตู้ท้ายเปิดอยู่ เขาจึงเดินเข้าไปดู ที่มุมริมหน้าต่าง เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งนิ่ง ใส่ชุดสีขาวซีด ผมยาวปิดฝ้า มือถือกระเป๋าผ้าเก่าๆแนบอก เขาเดินเข้าไปถาม ขอโทษครับ ตรวจตั๋วนิดนึงครับ เธอยื่นตั๋วเก่าๆมา กระดาษซีดเหลือง และไม่มี QR code มันเป็นตั๋วรุ่นเก่าที่เลิกใช้ไปกว่า 15 ปีแล้ว กวินกลับไปถามเจ้าหน้าที่อาวุโส แต่คำตอบที่ได้รับคือ อย่ายุ่ง ถ้าเขานั่งเงียบๆ ก็ปล่อยเขาไปเถอะ นั่นยิ่งทำให้เขาสงสัย เขาจึงแอบไปค้นข้อมูลขบวนรถ และพบว่าเมื่อ 16 ปีก่อน มีเหตุฆาตกรรมในรถไฟขบวนนี้ หญิงสาวคนหนึ่งถูกลากไปข่มขืน แล้วฆ่าตายในตู้สุดท้าย คนร้ายไม่เคยถูกจับ ร่างของเธอถูกโยนทิ้งข้างทาง มีแต่กระเป๋าผ้าของเธอที่ยังอยู่ในรถไฟ คืนที่สองกวินยังต้องเดินตรวจตู้ตามหน้าที่ และเธอก็ยังนั่งอยู่ที่เดิม ครั้งนี้เธอหันหน้ามา หน้าซีด ไร้สีเลือด ดวงตาเหมือนคนที่ร้องไห้มาหลายชั่วโมง ช่วยด้วย เธอพูดแผ่ว ฉันยังไม่ได้กลับบ้าน กวินชะงัก รู้ตัวอีกที เขามายืนอยู่ที่ประตูท้ายตู้ เกือบจะเปิดประตูออกจากขบวน ทั้งที่รถไฟกำลังแล่นอยู่ เขาสะดุ้งสุดตัว ถอยกลับเข้ามา เสียงในหูเขาดังก้องว่า อย่าไปทางนั้นนะพี่ หนูยังไม่อยากลงอีกครั้ง เช้ารุ่งขึ้น กวินลาป่วยทันที เขาไม่เคยขึ้นรถไฟขบวน 41 อีกเลย แต่ในคืนที่ 13 หลังจากนั้น มีรายงานจากเจ้าหน้าที่อีกคน ว่ามีผู้หญิงเสื้อขาว ผมยาว เดินวนอยู่ในตู้โดยสารท้าย นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างทั้งคืน และเมื่อมีคนเข้าไปถามว่า ลงที่สถานีไหนครับ เธอก็ยิ้มและตอบเบาๆว่า หนูยังไม่ถึงบ้านค่ะ ถ้าคุณนั่งรถไฟขบวนดึก และบังเอิญเดินผ่านตู้สุดท้าย ลองมองผ่านกระจกเข้าไป ถ้าเห็นใครนั่งอยู่คนเดียวในมุมหน้าต่าง อย่าทัก อย่าชี้ และอย่าเปิดประตู เพราะบางการเดินทางไม่ใช่ทุกคนที่เป็นคนโดยสาร
ถ้าชอบ ฝากกดติดตามช่องคลื่นหลอนสเตชั่นด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องใหม่ๆ ไว้ฟังก่อนนอน